สวัสดีครับพวกเรา Nof Studio วันนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Muzzle เรื่องราวของอดีตนาวิกโยธินคนหนึ่ง ตัวเขาได้ลาออกมาและมาสมัครเป็นตำรวจ K9 ตำรวจฝึกสุนัขดมกลิ่นภายใน LA ทว่ากลับมีพวกแก๊งค้ายาเข้ามาพลากคู่หูของเขาไป เขาจึงได้ปลุกความโหดของเขากลับขึ้นมา และออกฆ่าพวกมันยกแก๊ง ซึ่งเรื่องราวจะเป็นเช่นไรต่อไปนั้น เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยครับ ตัวหนังได้เปิดเรื่องมาที่พระเอกของเรา ตัวเขามีชื่อว่าเจค เป็นตำรวจ K9 และมีคู่หูเป็นสุนัขตัวนี้ เขานั้นมีชื่อว่าเอส ระหว่างที่ขับรถลาดตระเวน เจคก็ได้เล่าเรื่องประสบการณ์การรบของเขาในอิรักให้กับเอสฟัง คุยกันและบ่นภาษาเพื่อนว่าที่นั่นมันร้อนมากเลย เราสามารถทอดไข่ด้วยก้อนหินได้เลยนะเอส ส่วน S เองตัวเขาก็นั่งฟังอย่างตั้งใจก่อนที่วิทยุภายในรถนั้นจะดังขึ้น ตอนนี้ได้เกิดเหตุบนถนนหมายเลข 109 คนร้ายคนหนึ่งได้หนีตำรวจและเข้าไปปะปนกับฝูงชนคนไร้บ้าน ต้องการเจ้าหน้าที่ K9 มาที่นี่โดยด่วนเพื่อค้นหาคนร้ายทำให้เจครีบตอบวิทยุทันทีเขานั้นกำลังไป เอาละคู่หูดูเหมือนว่าเรานั้นจะมีงานแล้วนะเอส จากนั้นไม่นานทั้งสองได้มาถึงที่เกิดเหตุ นายตำรวจคนนี้เขามีชื่อว่ารอเซอร์ บอกว่าคนร้ายขับรถคันนี้มาจอด และมันก็ได้หนีไป เจคถามกลับรอเซอร์ไปแล้วมั่นใจได้ไงว่าคนร้ายหนีเข้าไปภายในนี้ รอเซอร์จึงได้ชี้ให้ดู นั่นคือสายของเขาชายคนนั้นมีชื่อว่าดันเต้ ถึงแม้เขาจะเป็นคนไร้บ้าน แต่ก็เป็นสายข่าวที่ดีให้กับรอเซอร์มาโดยตลอดทำให้เจคได้ตอบโอเค และเอสจึงได้เริ่มงาน เริ่มจากตรวจสอบรถคันนี้ และพวกเขาก็ได้เจอยาเสพติดอยู่ที่หลังรถ ต่อมาเจคได้ให้เอสจำกลิ่นคนร้ายภายในรถ และออกตามหามันภายในย่านชุมชนคนไร้บ้าน และก็แน่นอนที่ LA แห่งนี้คนไร้บ้านนั้นเยอะมากๆ มันไม่ง่ายเลยที่เขานั้นจะหาเจอทว่าเอสก็เป็นสุนัข K9 ที่เก่งมากๆ ใช้เวลาไม่นานก็ได้หาเจอแล้ว เจคและนายตำรวจอีกหนึ่งคน เดินเข้าไปเจรจากับคนร้ายว่าให้ออกมาเถอะ เขาแค่ต้องการจะคุยด้วยทว่าในจังหวะนั้นนายตำรวจอีกคนหนึ่งที่อยู่หลังรถ ตัวเขากลับสงสัยภายในยาเสพติดพวกนี้ และได้ไปจับมันดู รอเซอร์พยายามห้ามเพื่อนเอาไว้แต่ก็ไม่ทัน มือของเขาได้ไปจับยาเสพติด และปรากฏว่ามันเป็นระเบิด นายตำรวจหนึ่งนายเสียชีวิตทันที ส่วนคนร้ายอาศัยจังหวะนี้ยิงออกมานอกเต็นท์และโดนนายตำรวจอีกหนึ่งคน จากนั้นมันได้โยนขวดแก้วลงที่พื้น และมันก็เริ่มวิ่งหนีไป ซึ่งเอสก็รีบวิ่งไปดม และมันก็แรงมากๆ ถึงขนาดว่าเอสเกือบหมดสติ แต่ด้วยความใจสู้เอสและเจคทั้งสองคนวิ่งตามคนร้ายคนนี้ไป ขึ้นไปยังตึกร้างแห่งหนึ่ง ขึ้นไปถึงเอสได้เจอกับคนร้ายและเข้าไปกัดมันทันที แต่ทว่าชายคนนี้กลับเป็นแค่คนไร้บ้าน เพราะว่าคนร้ายใช้ชายคนนี้เป็นตัวล่อและยื่นเสื้อให้กับเขา ส่วนคนร้ายตัวจริงมันได้ดักยิงทั้งสองอยู่อีกมุมหนึ่ง เจครีบสั่งเอสทันทีเป็นภาษาเยอรมันบอกให้จู่โจมชายคนนี้ ทว่าคนร้ายกลับพูดภาษาการฝึก K9 ได้ มันได้บอกให้เอสนั้นหยุด ส่งผลให้เอสที่ได้ยินคำสั่งการฝึกสุนัข K9 น้องก็ได้รีบหมอบลงกับพื้นอย่างรวดเร็ว ก่อนที่คนร้ายจะยิงเข้าไปที่น้อง และไล่ยิงเจค แต่เจคเขาก็หลบได้และสวนเจ้าหมอนี่จนเสียชีวิตและตกลงไปที่ชั้นล่าง เจคได้รีบเข้าไปดูอาการของเอสก่อนจะรีบอุ้มเอสเอามาให้กับแพทย์ฉุกเฉินดูแล แต่แล้วแพทย์คนนี้กลับได้บอกว่า เห็นไหมว่าเขากำลังดูแลคนอยู่ คนต้องมาก่อนสุนัขเอาไว้ที่หลัง ทว่าจากการที่เอสได้รับการรักษาที่ล่าช้าทำให้น้องไม่สามารถทนพิษบาดแผลได้ และน้องก็ได้เสียชีวิตลง ส่งผลให้เจคที่สูญเสียคู่หู ตัวเขาโมโหเป็นอย่างมาก จับแพทย์ฉุกเฉินคนนี้เข้ามาโขกหัวและจะเข้าไปอัดต่อ ตำรวจทุกคนได้รีบเข้ามาห้ามเจคเอาไว้ พร้อมกับมีประชาชนชาว LA ถ่ายพฤติกรรมของเจคเอาไว้ทุกช็อตและทำการอัปโหลดลงอินเทอร์เน็ต ซึ่งจากเหตุการณ์นี้พวกเขาได้เสียทั้งตำรวจและสุนัข K9 ที่ซื่อสัตย์ไปหนึ่งตัว ทางด้านพิธีศพของเอสก็ถูกจัดอย่างยิ่งใหญ่และสมเกียรติ ส่วนเจคเขาก็ต้องทำใจให้ได้กับคู่หูที่เขาเพิ่งจะเสียไป ทว่านี่กลับไม่ใช่ปัญหาเดียวที่เจคนั้นเขาต้องรับมือ เพราะจากที่มีประชาชนอัพวิดีโอของเจคลงอินเทอร์เน็ต ตอนนี้ประชาชนชาว LA ที่เกลียดตำรวจอยู่แล้ว พวกเขายิ่งเกลียดตำรวจเข้าไปอีก เนื่องจากเจคสังหารคนร้ายซึ่งเป็นแค่ผู้ต้องสงสัยไปหนึ่งคน และยังออกมาทำร้ายแพทย์ฉุกเฉินไปด้วย ประชาชนที่มองตำรวจในแง่ลบอยู่แล้ว พวกเขายิ่งมองแค่แง่ลบเท่านั้น ไม่สนว่าเหตุผลที่เจคทำไปมันคืออะไร แต่ในสายตาของพวกเขาก็คือ ตอนนี้เจคทำเกินหน้าที่และทำรุนแรงเกินไป จนเรียกได้ว่าทั่วทั้ง LA ตอนนี้เกลียดเจคเป็นอย่างมากหนำซ้ำเจคยังถูกเบื้องบนสอบสวนอย่างหนัก พวกเขานั้นมองว่าตอนนี้ LAPD เสื่อมเสียชื่อเสียงก็เป็นเพราะเจค ต่อให้เจคตัวเขาจะอธิบายว่าตัวเขาทำตามหน้าที่ทุกอย่าง และทำตามกฎหมายทุกอย่างทว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมถึงหัวหน้าของเจคก็ไม่ฟังเขาเลย พวกเขาได้อ่านประวัติของเจคบอกว่าเจคเคยเป็นอดีตนาวิกโยธิน การได้ผ่านสงครามและการฆ่าคนมามากมาย นั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เจคอารมณ์รุนแรงมากกว่าคนปกติ และฆ่าคนได้อย่างง่ายดายทำให้คำสั่งได้ออกมา พวกเขาจะพักงานเจคเอาไว้ก่อน และให้เจคไปรักษากับจิตแพทย์ ถ้าหากแพทย์นั้นวินิจฉัยว่าเจคปกติแล้ว พวกเขาถึงจะอนุญาตให้เจคกลับมาทำงาน ระหว่างนี้ก็ให้เจคไปเลือกคู่หูใหม่ซะด้วยล่ะ แต่ว่าเจคเขาก็ไม่ได้สนใจจะพักงานเขาก็พักไป แต่ตอนนี้สิ่งที่เขาอยากรู้ที่สุดก็คือ คนที่ฆ่าเอสมันเป็นพวกไหน และเอสผลชันสูตรศพเป็นยังไงบ้าง แถมเจ้าคนร้ายมันยังรู้วิธีฝึก K9 เหมือนว่ามันเป็นพวกเดียวกับเรา ซึ่งหัวหน้าเขาก็ไม่ตอบคำถาม และไม่อนุญาตให้เจคดูผลชันสูตรอะไรทั้งนั้น สิ่งเดียวที่หัวหน้าขอก็คือให้เจคนั้นหุบปากและกลับไปอยู่เงียบๆซะ จากนั้นการประชุมก็ได้จบลง และเจคกำลังจะกลับบ้าน ทว่าเธอคนนี้กลับมาดึงแขนของเจคเอาไว้ก่อน เธอมีชื่อว่าลามอส บอกให้เจคใช้ประตูหลังออกไปจากที่นี่เถอะ เพราะว่าประตูหน้ามีประชาชนกำลังมาชุมนุมไล่เจคอยู่ เจคจึงได้ขอบคุณเธอและขอให้เธอช่วยบางอย่าง เอาผลชันสูตรศพของเอสมาให้เขาที เนื่องจากตอนนี้เขาไม่มีอำนาจอะไรอีกต่อไปแล้ว จึงได้ขอลามอสให้ช่วย ซึ่งลามอสเธอก็ยอมช่วย เนื่องจากเธอนั้นเคยได้เจคช่วยชีวิตเอาไว้ จึงตกลงที่จะเอาข้อมูลมาให้เพื่อตอบแทนบุญคุณ จากนั้นเจคเขาได้กล่าวขอบคุณ และเขาเดินทางกลับมาที่บ้าน ตอนนี้เจคตัวเขานั้นอาศัยอยู่คนเดียวเท่านั้น เพราะว่าจากเรื่องราวโหดร้ายมากมายที่เขาได้เจอในสงคราม ตัวเขาก็เลือกที่จะไม่ไว้ใจใคร มีเพียงเอสเท่านั้นที่เป็นคู่หูของเขา แต่ตอนนี้เอสนั้นไม่อยู่แล้ว เจคได้เข้ามาภายในห้องมองทุกอย่างที่เป็นของเอสตัวเขาก็คิดถึง นั้นทำให้เจคเขาได้ตัดสินใจเอาที่นอนของเอสไปทิ้ง จนเขาได้เจอกับพยาบาลสาวคนนี้ เธอมีชื่อว่าลีนาเป็นเพื่อนบ้านของเจคเอง ซึ่งทั้งสองคนนั้นต่างคนต่างโสด ความจริงแล้วทั้งสองคนนั้นสนใจกันและกัน แต่แค่เจคตัวเขาไม่ยอมเปิดใจ และลีนาที่เห็นใบหน้าที่เศร้าสร้อยของเจค เธอก็ได้ถามเจคทันทีว่าเจคนั้นเป็นอะไรไหม ถ้าหากมีเรื่องแย่ๆอยากระบายเรียกเธอได้นะ เดี๋ยวเธอนั้นจะมาหา ซึ่งคำตอบของเจคก็คือขอบคุณเขานั้นไม่เป็นอะไรทำให้เธอได้กลับไปทันที พร้อมกับหนังตัดภาพมาที่วันต่อมา วันนี้เจคได้เก็บของของเอสเอามาคืนให้กับหน่วย K9 โดยที่มีหัวหน้า K9 คือชายคนนี้เขามีชื่อว่าลีแลง เขาจะคอยฝึกสุนัขอยู่ที่นี่ และเก็บกล่องของสุนัขที่เสียชีวิตไปแล้วทว่าระหว่างที่เดินผ่านกรงกรงนี้ เขากลับได้เห็นสุนัขตัวหนึ่ง มันถูกล็อกปากอย่างแน่นหนาทำให้เขาสงสัยและถามว่าทำไมตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นจังทำให้ลีแลงได้บอกเจ้าตัวนี้มีชื่อว่าซอก ซึ่งก็เป็นตัวเมีย เธอนั้นมีอารมณ์ที่รุนแรงมากๆ ช่วยชีวิตเธอเอาไว้มาจากคดีคดีหนึ่ง และทำการรักษาจนเสร็จแล้ว แต่เนื่องจากไม่มีครูฝึกคนไหนเลยเอาเธออยู่ จนทำให้เธอต้องมาอยู่ในสภาพแบบนี้ ซึ่งเจคก็เกิดความสนใจในตัวของซอก แต่ตอนนี้เขามีเรื่องต้องทำ เจคได้ขับรถออกมา และมาหาข้อมูลด้วยตัวของเขาเอง เขานั้นอยากจะรู้ว่าเจ้าคนที่เขาเพิ่งจะฆ่าไปมันเป็นใครกันแน่ และมันเป็นพวกไหนทำไมถึงรู้วิธีฝึกสุนัข K9 เจคเดินทางเข้ามาภายในย่าน homeless และถามหาชายคนหนึ่งดันเต้ แต่ก็ไม่มีใครเจอดันเต้เลย จนได้เข้ามาหาชายหนุ่มคนนี้ เจคได้ยื่นบุหรี่ให้กับหนุ่มคนนี้ และได้ถามข้อมูลว่ารู้จักกับดันเต้ไหมทว่าคำตอบก็คือดันเต้ที่อยู่ที่นี่มีหลายร้อยดันเต้ แต่ถึงแม้เขาจะรู้ว่าดันเต้ไหนที่เจคกำลังตามหาอยู่ก็ตาม ทำไมเขาต้องบอกด้วยล่ะ เขาไม่เห็นจะได้ประโยชน์อะไรเลย จากนั้นชายคนนี้จึงได้เดินจากไป แต่แล้วในตอนนั้นเองกลับมีตำรวจคนหนึ่งมาลงพื้นที่ และเห็นว่าเจคน่าสงสัย เขาจึงได้จับเจคเอาไว้ แต่พอเห็นหน้าเจคนี่มันตำรวจที่ต่อยนายแพทย์ฉุกเฉินนี่นา ให้ตายเถอะเพื่อนนายมาทำอะไรที่นี่ ซึ่งเจคก็บอกเขามาหาข้อมูลทำให้นายตำรวจคนนี้ได้เตือนเจคไปว่า แถวนี้มันมีแก๊งแก๊งหนึ่ง ชื่อแก๊งซานตานิสตัส ระวังเอาไว้ด้วยพวกมันอันตรายและคุมย่านนี้อยู่ จากนั้นพวกเขาจึงได้ปล่อยเจค แต่เจคเขาก็ยังไม่หยุด เขาได้ออกตามหาดันเต้ต่อไป เพื่อหวังว่าจะถามข้อมูลบางอย่างจากดันเต้ได้ แต่สุดท้ายหาทั้งคืนเขาก็ไม่เจอดันเต้เลย จนลามอสได้ติดต่อมา เจครีบมาหาลามอสทันที และลามอสก็ได้นำข้อมูลการชันสูตรศพของเอสมาให้ ผลปรากฏว่าภายในร่างกายของเอสมันมีสารเสพติดที่มีชื่อว่าเฟนทานิลอยู่ เหมือนว่าเอสจะดมเข้าไปก่อนที่เอสนั้นจะถูกยิง แต่ประเด็นก็คือสารเสพติดอันนี้มันรุนแรงกว่าเฟนทานิลแบบปกติเป็นอย่างมาก นั่นทำให้เจคเขาได้จำได้ ตอนนั้นเอสมีอาการแปลกๆ เนื่องจากไปดมขวดแก้วที่คนร้ายปาทิ้งลงพื้น ซึ่งขวดแก้วนั้นมันมีสัญลักษณ์สัญลักษณ์หนึ่งอยู่ แปลว่ามันมีองค์กรปริศนาที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ นั่นทำให้เจคตัวเขาได้ตัดสินใจ เขาจะถล่มแก๊งนี้ให้ได้ ไม่ว่าพวกมันจะเป็นใครเพื่อล้างแค้นให้กับเอสทำเอาลามอสตัวเธอนี่ถึงกับปวดหัว ว่าเจคทำงานคนเดียว ถ้าพวกมันมีกองกำลังเยอะล่ะ เท่ากับเจคไปฆ่าตัวตายชัดๆ เธอแนะนำให้เจคอย่าทำแบบนั้นเลย อย่าหาเรื่องใส่ตัว รีบไปพบแพทย์ตามคำสั่งของหัวหน้าเธอ และไปหาสุนัขสักตัวมาเลี้ยง เผื่อว่าตอนนี้เจคจะปล่อยวางได้บ้างทำให้เจคได้บอกลามอสเดี๋ยวเขาจะทำตามนั้น เพราะว่าสิ่งที่ลามอสเสนอมันก็เป็นความคิดที่ดีเหมือนกัน แต่แค่เจคเขาจะทำเรื่องที่ลามอสเสนอ ไม่ใช่เพราะเขานั้นอยากปล่อยวาง แต่เพราะว่าเขาอยากจะกลับไปเป็นตำรวจอีกครั้ง เพราะว่าการใช้อำนาจของตำรวจสืบหาข้อมูลของคนร้ายมันง่ายกว่าทำให้อย่างแรกที่เจคทำก็คือ กลับมาหาลีแลงและบอกกับลีแลงว่าเขานั้นจะรับซอกไปเลี้ยง ทำให้ลีแลงรีบเตือนทันทีซอกนั้นมีอารมณ์ที่ดุร้ายมากๆเลยนะแต่เขาก็ไม่ฟังและเข้าไปหาซอกต่อมาเจคได้ถอดครอบปากของซอกออกทำเอาซอกเกือบจะกัดเจคลีแลงได้รีบเตือนเห็นไหมฉันบอกแล้วเหมือนว่าเจ้าของเก่าของซอกที่ฝึก K9 เอาไว้มันนั้นเป็นพวกขี้ยาและทำการทรมานซอกอย่างหนักโชคดีที่ซอกนั้นสามารถรอดมาได้และเธอก็ไม่เคยไว้ใจใครอีกเลยทำให้เจคได้หันกลับมาจ้องตาซอกและทำการใช้ความอ่อนโยนค่อยๆพูดกับซอกจนเธอนั้นยอมให้เจคลูบหัวจากนั้นเจครับซอกกลับมาทันทีและกลับมาที่บ้านหาเปียกให้กับซอกกินแต่ซอกเธอก็ไม่กินและจะกินอาหารกับคนเท่านั้นซึ่งเจคก็ไม่ได้ว่าและตามใจเธออย่างดีจากนั้นวันต่อมาเจคได้เข้ามาพบจิตแพทย์ให้ความร่วมมือกับจิตแพทย์เป็นอย่างดีตอนแรกเขาแค่ว่าจะแกล้งรักษาเท่านั้นแต่พอรักษาไปรักษามามันกลับได้ผลดีเกินคาดจากเดิมที่เจคเป็นคนค่อนข้างจะอารมณ์ร้อนและควบคุมอารมณ์ไม่ค่อยจะอยู่พร้อมกับติดนิสัยความรุนแรงมาจากสงครามพอทำตามคำแนะนำจากหมอแล้วเหมือนว่าเขานั้นจะดีขึ้นทั้งยังด้านมนุษยสัมพันธ์ก็ยังดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันเจคเขาเริ่มไปชวนลีน่าคุยและชวนเธอมาทานกาแฟที่ห้องเขาได้ลองระบายและเล่าทุกอย่างให้กับลีน่าฟังว่าสุนัขของเขาก่อนหน้านี้ที่มีชื่อว่าเอสได้เสียชีวิตลงไปแล้วแถมชาวเมือง LA เกือบทุกคนตอนนี้ก็ยังเกลียดเขาอีกด้วยทว่าคำตอบของลีน่าก็คือก็ช่างหัวพวกมันไปสิต่อให้คนทั้ง LA เกลียดเจคแต่เธอไม่ได้เกลียดเจคสักหน่อยนั่นทำให้ทั้งสองคนเริ่มขยับตัวเข้าหากันและพวกเขาก็ได้จูบกันซึ่งความสัมพันธ์ของทั้งคู่นั้นก็พัฒนาอย่างรวดเร็วตอนนี้พวกเขาได้เป็นแฟนกันแล้วทว่าความสัมพันธ์กับซอกนี่กลับกันเลยเหมือนว่าซอกไม่ค่อยจะฟังคำสั่งของเจคสักเท่าไหร่ทำให้ลีแลงได้บอกว่าการฝึกสุนัข K9 ต้องใช้ความเชื่อใจมาเป็นอันดับแรกสุนัขจะเชื่อฟังเราทำตามคำสั่งของเราทุกอย่างซึ่งเจคก็ยังพยายามจะสั่งซอกต่อไปแต่เธอก็ไม่ฟังคำสั่งของเจคเลยเมื่อถึงเวลาพักลีแลงได้เข้ามาบอกกับเจคว่าเขาเห็นทุกครั้งที่เจคสั่งซอกเจคนั้นจะสั่งแบบไร้อารมณ์ลองพูดคำสั่งออกมาจากใจเพื่อเพิ่มความเชื่อใจให้กับซอกดูสิทำให้เจคได้ลองทำตามเจคได้เข้ามาจับเขาคุยกับซอกเลยเปิดใจกับเธอว่าเขาขอโทษที่สั่งเธอแบบไร้อารมณ์ตอนนี้เขาอยากจะให้เธอเชื่อใจเขาบ้างถึงแม้เขาจะไม่สามารถเปลี่ยนนิสัยได้ทันทีแต่เขานั้นจะค่อยๆปรับตัวนั่นทำให้เธอเริ่มเชื่อใจเจคและเชื่อฟังคำสั่งของเจคและเหมือนว่าตอนนี้เจคเขาจะได้คู่หูคนใหม่อย่างสมบูรณ์แบบแล้วทางด้านการฝึกสุนัขและแฟนสาวอย่างลีน่าก็เป็นไปได้ด้วยดีทางการแพทย์เองก็เช่นเดียวกันตอนนี้แพทย์ได้รับรองแล้วว่าอารมณ์ของเจคเป็นปกติแล้วพวกเขาจึงได้รับรองให้เจคกลับมาทำงานได้ทำให้เจคเขากำลังจะเริ่มการแก้แค้นให้กับเอสและตอนนี้ก่อนอื่นเขาต้องหาตัวดันเต้ซะก่อนเพื่อถามดันเต้ว่าสัญลักษณ์ปริศนานี้ที่เขาเจอตอนเอสสูดดมมันเข้าไปมันคืออะไรกันแน่และมันเป็นสัญลักษณ์ของพวกแก๊งไหนซึ่งเจคก็จำได้ว่าดันเต้เป็นสายให้กับรอเซอร์เขาจึงได้แจ้งความเท็จเข้าไปที่สถานีตำรวจบอกว่าตอนนี้ดันเต้โดนลักพาตัวไปแล้วทำให้รอเซอร์ร้อนใจเขารีบขับรถออกไปหาดันเต้ทันทีเจคเขาจึงได้ตามรอเซอร์ไปและตอนนี้เขาได้เจอกับดันเต้แล้ว ซึ่งรอเซอร์ก็กำลังถามดันเต้เลยทำไมเขาได้รับรายงานว่าดันเต้โดนลักพาตัวไปแต่ก็ยังสบายดีนี่แบบนี้กลับก่อนแล้วกันเหมือนว่าจะโดนแจ้งความเท็จซะแล้วและทันทีที่รอเซอร์กลับไปเจคเขาก็ได้เข้ามาหาดันเต้เข้ามาบอกกับดันเต้เขามีเรื่องจะถามเกี่ยวกับสัญลักษณ์นี้ทว่าดันเต้ทันทีที่เจอกับสัญลักษณ์ตัวเขากลับกลัวจนตัวสั่นอีกทั้งยังมองไปที่ซอกและบอกว่าเขานั้นรู้จักกับเธอเขาจำซอกได้เจคเขาก็ไม่เชื่ออย่ามาไร้สาระนะดันเต้นี่คือคู่หูใหม่ของฉันนายจะเคยเจอเธอได้ยังไงไร้สาระกลับมาตอบคำถามได้แล้วดันเต้จึงได้ยอมตอบว่าสัญลักษณ์นี้เป็นของพวกซานตานิสตาสแก๊งค้าแป้งที่ยิ่งใหญ่และกำลังคุม LA อยู่แต่พวกมันไม่ใช่ตัวหลักเป็นแค่สาขาย่อยเท่านั้นและคนที่เป็นตัวหลักก็คือจีนเมื่อได้ข้อมูลว่ามันคือพวกซานตานิสตาสเจคจึงได้ขอบคุณและรีบติดต่อไปหาลามอสเรียกเธอมาและขอร้องเธอเป็นครั้งสุดท้ายช่วยหาข้อมูลของพวกซานตานิสตาสให้หน่อยเหมือนว่ามันมีความเกี่ยวข้องกับบริษัทของจีนหรือถ้าเธอไม่รู้จะหาข้อมูลอะไรก็หาข้อมูลมาว่ารถที่เกิดระเบิดในตอนต้นเรื่องถูกเช่าในนามของใครซึ่งหาข้อมูลภายในแบบนี้มันค่อนข้างจะเสี่ยงเธอจึงได้บอกกับเจคว่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายที่เธอหาข้อมูลให้และต่อไปบุญคุณของเราก็จะจบกันจากนั้นวันต่อมาได้มาถึงเช้าวันนี้เจคได้ออกมาวิ่งจากนั้นลามอสจึงได้เอาข้อมูลมาให้ว่ารถที่เกิดระเบิดบ้านที่เช่ารถคันนี้เป็นบ้านของมหาเศรษฐีคนหนึ่งบ้านเลขที่ 2806 ทำให้เจคได้กลับมาที่สอนอและกำลังเตรียมไปบุกบ้านหลังนั้นแต่รอเซอร์ก็ได้เข้ามาโวยวายกับเจคที่เจคนั้นไปเค้นข้อมูลจากดันเต้ข้ามหน้าข้ามตาของเขาไปเขาได้ขู่เจคว่าถ้าเจคมายุ่งกับสายข่าวของเขาอีกแล้วก็เขานั้นจะอัดเจคนั่นทำให้ซอกเธอนี่โมโหขึ้นมาทันทีและเกือบไปกัดรอเซอร์โชคดีที่เจคสั่งห้ามเอาไว้ก่อนและหัวหน้าก็ได้เรียกพบเจคเขาได้กล่าวแสดงความยินดีที่เจคได้รับตำแหน่งอีกครั้งหนึ่งกลับมาในกรมตำรวจครั้งนี้หวังว่าเจคจะทำงานได้ดีไม่ก่อปัญหาอะไรเจคจึงได้ตอบรับทราบและเขาก็ออกทำงานทันทีเจคได้บุกเข้ามาที่ย่านบ้านหรูตามข้อมูลที่ได้รับมาจากลามอสหน้าบ้านนั้นมีระบบรักษาความปลอดภัยของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งเจคได้โทรเข้าไปหาบริษัทเอกชนแห่งนี้บอกว่าเขานั้นเป็นตำรวจให้บริษัทนี้ทำการทดลองระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านหลังนี้ทีบริษัทเอกชนได้ทำตามและทำการส่งสัญญาณไปที่สถานีตำรวจสำนักงานใหญ่รีบติดต่อตำรวจพื้นที่ทันทีว่ามีใครอยู่แถวบ้านหลังนั้นบ้างไหมเหมือนจะมีสัญญาณการขโมยเตือนที่บ้านหลังนั้นเจคก็รีบตอบรับว่าเขาอยู่แถวนี้พอดีเดี๋ยวเขาจะเข้าไปดูให้เข้าทางเจคและทีนี้เขาทำเนียนบุกเข้ามาเพื่อดูว่าบ้านหลังนี้ถูกขโมยขึ้นหรือเปล่าจังหวะนั้นก็ได้มีเสียงดังเกิดขึ้นมาในบ้านทำให้เจครีบรายงานกลับไปที่ศูนย์ว่าข้างในบ้านมีเสียงดังเดี๋ยวเขานั้นจะเข้าไปดูและหลังจากที่เจคตัวเขาได้เข้ามาภายในบ้านสิ่งที่เขาเห็นอยู่ตรงหน้าก็คือนี่มันแหล่งผลิตแป้งชัดๆมีขวดสัญลักษณ์ของแก๊งซานตานิสตาร์อยู่ที่นี่แต่แล้วในตอนนั้นกลับเกิดเสียงดังขึ้นมาที่ชั้น2ซอกและเจคทั้งสองรีบวิ่งขึ้นไปดูแต่แล้วเจคกลับโดนสุนัขตัวหนึ่งเข้ามาจู่โจมซอกจึงรีบเข้ามาช่วยเจคจัดการเจ้าหมาตัวนี้แต่แล้วคนที่สั่งสุนัขเข้ามาจู่โจมเจคมันก็ได้ออกมา ใช้มีดของมันพยายามจะฆ่าเจคแต่เจคเขาก็เก่งพอใช้มีดของมันเองแทงเข้าไปที่หัวของมันและมันก็ได้เสียชีวิตลงเช่นเดียวกันในฝั่งของซ็อกเธอสามารถจัดการสุนัขตัวนี้ลงไปได้อย่างง่ายดายเจครีบทำลายหลักฐานที่นี่ว่าเขาเคยมาและเขาก็รีบหนีออกไปจากบ้านหลังนี้กลับมาอาบน้ำให้กับซ็อกและเขาก็แปลกใจซ็อกนั้นทำได้ยังไงกัดกับสุนัขตัวนั้นแต่ซ็อกกลับไม่มีบาดแผลอะไรเลยและเจคได้มานั่งหาข้อมูลต่อเนื่องจากบ้านเศรษฐีที่เขาเพิ่งจะบุกเข้าไปมันเป็นแหล่งผลิตแป้งแถมบ้านหลังนี้ถูกเช่าโดยบริษัทจีนยักษ์ใหญ่บริษัทหนึ่งบริษัท XIS ซึ่งก็ตรงกับข้อมูลที่ดันเต้ให้มาก่อนหน้านี้ว่าแก๊งค้าแป้งซานตานิสตาร์พวกมันนั้นมีทุนจีนยักษ์ใหญ่หนุนหลังอยู่เท่านี้ก็มั่นใจได้แล้วว่าคนที่ฆ่าเอสมันคือพวกซานตานิสตาร์นั้นทำให้เจคตัวเขาได้มุ่งเป้าทำลายแก๊งนี้ทันทีทว่าเช้าวันต่อมาเจคกลับโดนหัวหน้าเรียกเข้าไปพบเนื่องจากหัวหน้ารู้ดีว่าเจคบุกเข้าไปที่ย่านมหาเศรษฐีทั้งที่ไม่มีหมายค้นเขานั้นโมโหเจคเป็นอย่างมากเพิ่งกลับมาก็สร้างความเดือดร้อนให้กับเขาเลยแต่ครั้งนี้เขาไม่สามารถลงโทษอะไรเจคได้เนื่องจากเขาไม่มีหลักฐานว่าเจคนั้นไปจริงๆเพราะว่าเจคทำลายหลักฐานไปหมดแล้วทำได้แค่พูดกดดันเจคเอาไว้ว่าเจคนั้นจะทำอะไรต่อไปล่ะตอนแรกก็ยิงคนตายไปหนึ่งคนตอนนี้ก็แทงคนตายไปหนึ่งคนแต่เจคเขาก็ไม่สนและเดินหน้าออกล่าพวกมันต่อเจคได้เข้ามาหาลามอสบอกเธอว่าคนที่เขาเพิ่งฆ่าไปคนที่สองมันก็รู้วิธีฝึก K9 อีกแล้วเขานั้นเริ่มสงสัยแล้วว่าซ็อกที่บอกว่าเจ้าของเก่าเป็นพวกติดยาหรือว่าซ็อกเป็นหนึ่งในแก๊งของพวกมันเพื่อยืนยันเรื่องนี้เขาได้ขอให้ลามอสช่วยหาให้หน่อยเจ้าของเก่าของซ็อกเป็นใครกันแน่แต่ลามอสเธอก็ได้ปฏิเสธบอกว่าครั้งสุดท้ายมันผ่านมาแล้วและครั้งนี้เธอนั้นจะไม่ช่วยเจคก็ไม่ได้ว่าอะไรและเข้าใจเธอจากนั้นเขาออกเดินหน้าตามหาพวกมันด้วยตัวของเขาเองเริ่มค้นข้อมูลต่อว่าบริษัท XIS มีฐานหรือว่าโรงงานอยู่ที่ไหนบ้างจนได้เจอว่าบริษัทจีนแห่งนี้เช่าโกดังอยู่อีกที่หนึ่งทำให้คืนนี้เจคตัวเขาจะออกไปที่นั่นทั้งที่วันนี้ตัวของเขานัดจะดูหนังกับลีน่าแต่เขาก็ต้องเข้ามาขอโทษเธอบอกว่าเขามีความจำเป็นต้องไปจริงๆเธอจึงได้อวยพรให้เจคโชคดีและปลอดภัยจากนั้นเจคและซ็อกทั้งสองเดินทางเข้าไปที่โกดังค่อยๆลอบเข้ามาที่นี่และได้เจอกับชายคนหนึ่งที่กำลังทำแป้งอยู่ซึ่งชายคนนี้หันกลับมาเห็นเขาก็ได้ตกใจแต่เมื่อเขาเห็นซ็อกเขาก็จำได้ว่านี่คือซ็อกนี่นาจำได้ล่าสุดเขานึกว่าซ็อกตายไปแล้วซะอีกแล้วซานดิอาโก้นั้นอยู่ที่ไหนนั่นทำให้เจครีบจับเจ้าหมอนี่มาถามทันทีซานดิอาโก้เป็นใครอ้าวนี่แกไม่รู้จักซานดิอาโก้งั้นเหรอแปลว่าแกไม่ใช่แก๊งของพวกเราแล้วแกเป็นใครกันแน่นั่นทำให้คนร้ายได้ใช้สารเสพติดที่มันแรงเป็นพิเศษเพียงแค่หยดเดียวที่ติดอยู่ที่ถุงมือของมันปาดเข้าไปที่หน้าของเจคก็ถึงกับทำให้เจคเกือบหมดสติแต่ก่อนที่เจคตัวเขาจะสลบไปเจคได้สั่งให้ซ็อกจัดการชายคนนี้ซะเสียงทรมานของมันจากการถูกซ็อกกัดดังเป็นอย่างมากจนได้มีคนร้ายอีกหลายคนเดินเข้ามานำโดยชายคนนี้เขานั้นมีชื่อว่าซานดิอาโกทันทีที่เข้ามาถึงซานดิอาโกได้สั่งให้ซ็อกนั้นหยุดเป็นคำสั่งของการฝึกสุนัข K9 ทุกคำสั่งจะพูดเป็นภาษาเยอรมันและซ็อกก็ทำตามคำสั่งอย่างว่าง่ายและชายคนนี้นี่แหละมันก็คือเจ้าของเก่าของซ็อกนั่นเองส่วนแก๊งซานตานิสตาร์ที่เจคตามหามาโดยตลอดก็คือพวกเขานี่แหละก่อนที่เจคจะหมดสติเพราะฤทธิ์ของยาเสพติดซานดิอาโกได้บอกกับเจคว่าขอบคุณมากที่พาซ็อกกลับมาหาเขาจากนั้นเจคจึงได้หมดสติไป และเช้าวันต่อมาได้มาถึง ตอนนี้เจคเขาได้ตื่นขึ้น และพบว่าตัวของเขาสลบอยู่กับกลุ่ม homeless ตำรวจได้เข้ามาเจอตัวของเจคและตำรวจจับเจคไปสอบสวนทันที และหลังจากตรวจเลือดของเจคพวกเขาได้ตรวจเจอสารเสพติดภายในเลือดของเจคนั่นทำให้ทางตำรวจและหัวหน้าเข้าใจว่าตอนนี้เจคกำลังเล่นยาและเล่นแรงมากๆ จนทำให้ตัวเองไปหมดสติอยู่ที่ใต้สะพาน แถมตอนนี้คู่หูอย่างซอกก็ยังหายไป พวกเขายิ่งเข้าใจผิดเข้าไปใหญ่ว่าตอนนี้ซอกถูกสังหารโดยเจคแล้ว ถึงแม้ว่าเจคเขาจะพยายามบอกว่าตัวเขานั้นโดนวางยาและซอกถูกลักพาตัวไปแล้ว แต่มันกลับไม่มีหลักฐานอะไรเลย ที่เจคจะสามารถยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองได้ พวกเขาได้สั่งให้เคนายรวมถึงตำรวจหลายนาย ออกตามหาซอกอย่างเร่งด่วน แต่พวกเขาก็ไม่เจอเลย ส่วนหัวหน้าก็กำลังแคลงใจเจคกับเรื่องที่เขาบุกเข้าไปภายในย่านคนรวย พอมาฟังเจคแก้ตัวแบบนี้ตัวเขาก็ยิ่งไม่เชื่อ สุดท้ายคำสั่งก็ได้ออกมาว่าเขาขอพักงานเจคอีกหนึ่งรอบ และรอบนี้จะยาวกว่ารอบก่อนแน่นอน นั่นทำให้เจคตัวเขาไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้ว และกำลังจะกลับบ้าน แต่รอเซอร์ก็ได้เข้ามาหาเจคและชวนเจคขึ้นไปคุยบนรถ ซึ่งถึงแม้ว่ารอเซอร์ตัวเขานั้นจะไม่ค่อยชอบขี้หน้าเจคแต่เขาก็ไม่คิดว่าเจคนั้นจะฆ่าคู่หูของตัวเอง และที่เจคบอกว่าเจคนั้นโดนวางยาตัวเขาก็เชื่อ เพราะไม่คิดว่าเจคนั้นจะเป็นคนที่เล่นยา ฉะนั้นรอเซอร์เขาขอบอกตรงนี้เลยว่า ขอให้เจคตามหาซอกให้เจอ และถ้าหากเจอแล้วต้องการความช่วยเหลืออะไรล่ะก็ให้เรียกเขาเขาจะไปช่วยทันที เจคจึงได้กล่าวขอบคุณและเดินทางกลับมาที่บ้าน แต่ความซวยของเจคมันก็ยังไม่หยุดแค่นี้ เนื่องจากลีน่ารู้ข่าวว่าเจคนั้นเล่นยา เธอก็ได้ผิดหวังในตัวของเจค แถมซอกก็ยังหาตัวไม่เจอ เธอก็ยิ่งเสียใจเข้าไปอีก ตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอทำเป็นเหมือนไม่รู้เรื่องว่าเจคนั้นต้องการแก้แค้นให้กับเอส จริงๆ แล้วเธอนั้นอยากจะให้เจคปล่อยวางซะบ้าง เพื่อให้เจคนั้นไม่ต้องไปเจอกับอันตรายทว่าเจคเขาก็ยืนยันว่าเขานั้นจะไม่ยอมหยุดจนกว่าจะถล่มพวกมันได้ทุกคนทำให้ลีน่าเธอได้ขอตัวไปอยู่คนเดียวก่อนละกัน อวยพรให้เจคตามหาซอกให้เจอ และขอให้ซอกปลอดภัย แต่ถึงแม้ตอนนี้เจคจะอยากตามล่าพวกมันแค่ไหนก็ตาม แต่เจคก็ไม่รู้ว่าพวกมันนั้นอยู่ที่ไหน เพราะที่ล่าสุดที่เขานั้นบุกไปพวกมันก็ได้หนีไปแล้ว สถานการณ์เรียกได้ว่าแย่สุดๆ สายข่าวก็ไม่มีใช้อำนาจของตำรวจก็ไม่ได้ ขณะที่กำลังนั่งคิดหาทางไม่ออกว่าจะหาพวกมันเจอได้ยังไง ก็ได้มีคนคนหนึ่งเดินเข้ามาหาเจคลามอสนั่นเองคำขอครั้งล่าสุดที่เจคบอกให้เธอช่วยตามหาเจ้าของของซอกคนเก่า ตอนแรกเธอกะว่าจะไม่ช่วย แต่เมื่อนึกถึงสิ่งที่เจคเคยทำให้กับเธอ เธอจึงได้ยอมช่วย ลามอสได้เข้ามาบอกว่าเจ้าของเก่าของซอกนั้นมีชื่อว่าหลุย เป็นอดีตตำรวจ K9 มากฝีมือ แต่ลาออกจากการเป็นตำรวจไปแล้ว และปัจจุบันก็ได้หนีไปอยู่บ้านกลางป่าคนเดียวทำอาชีพเป็นบริษัทตัดไม้บังหน้า พร้อมกับซ่อนตัวอยู่ที่นั่น นั่นทำให้เจครีบกล่าวขอบคุณลามอสทันที และตอนนี้เขามีแหล่งข้อมูลจะไปตามหาแล้ว เจคไม่รอช้ามาตามที่อยู่ที่ได้มาจากลามอส และในที่สุดเขาก็ได้มาถึงบ้านของหลุยแล้วทำให้หลุยที่เห็นเจคเขาก็งง คุณเป็นใครงั้นเหรอ มีอะไรให้ผมช่วยไหม เจคจึงได้เข้าเรื่องทันที เขามีเรื่องจะถามเกี่ยวกับซอก หน้าตาของหลุยเริ่มเคร่งเครียดขึ้นมา และบอกว่าเขาไม่มีอะไรจะพูด เพราะฉะนั้นมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นซะ แต่ว่าเจคก็ได้ขู่หลุยไปว่า ถ้าหากหลุยไม่ยอมให้ข้อมูลกับเขาละก็ เขาจะประกาศว่าหลุยอาศัยอยู่ที่นี่ เนื่องจากเจคนั้นรู้ดี การที่หลุยหนีมาอยู่ที่นี่คนเดียว เป็นเพราะว่าหลุยกำลังหนีใครบางคนอยู่ ขอร้องละบอกฉันมาเถอะฉันแค่ถามคำถามไม่กี่ข้อเท่านั้นนั่นทำให้หลุยได้ยอมเจคได้เริ่มถามคำถามว่าจากข้อมูลที่เขาได้มาซอกนั้นเป็นสุนัขของหลุยแต่แล้วทำไมตอนนี้ซอกถึงกลายเป็นสุนัขของซานดิอาโกหลุยจึงได้บอกความจริงทุกอย่างว่ามันเริ่มจากการที่เขานั้นเป็นตำรวจ K9 คู่หูของเขาก็คือซอกนั่นเองซึ่งซอกนั้นเป็นสุนัข K9 ที่เรียกได้ว่าเก่งที่สุดเท่าที่เขานั้นเคยรู้จักแต่แล้วอยู่มาวันหนึ่งลูกสาวของหลุยกลับป่วยอย่างหนักทำให้เขาไม่มีเงินมารักษาเธอเขาพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อจะได้เงินมารักษาลูกสาวนำพาให้เขาหลงผิดและไปเข้ากับกลุ่มซานดิอาโกหลุยได้ลาออกจากการเป็นตำรวจ K9 และไปเข้าแก๊งอย่างเป็นทางการเขาเริ่มสอนการฝึกสุนัขตามแบบฉบับ K9 ให้กับพวกมันทุกอย่างเพื่อให้พวกมันได้ใช้สุนัขเพื่อเป็นเครื่องมือในการค้าขายแป้งเขาได้รับจ้างฝึกสุนัขให้กับพวกมันมาหลายเดือนแต่มันก็ยังไม่พอกับค่ารักษาลูกสาวของเขาจังหวะนั้นซานดิอาโกได้ถูกใจในตัวของซอกมากๆเพราะซอกนั้นเก่งสุดๆมันจึงได้เสนอซื้อซอกในราคาที่สูงลิ่วหลุยจึงเลือกรักษาชีวิตของลูกสาวเอาไว้และส่งซอกให้กับพวกมันทว่าหลังจากที่เขาได้รับเงินมารักษาลูกสาวแล้วทุกอย่างมันกลับแย่ลงลูกสาวของเขานั้นไม่รอดแถมซอกยังถูกใช้งานอย่างหนักโดยซานดิอาโกจนเธอนั้นแทบจะไม่มีชีวิตรอดด้วยความรู้สึกผิดหลุยต้องการจะช่วยซอกทำให้เขาโกหกพวกซานดิอาโกไปว่าอาการป่วยของซอกตอนนั้นคือเธอนั้นเป็นพยาธิแถมยังเป็นชนิดพิเศษที่สามารถติดต่อสู่คนได้ทุกคนที่อยู่ภายในกลุ่มของซานดิอาโกพวกมันก็เริ่มกลัวว่าจะติดโรคจากซอกทำให้พวกมันเริ่มเขี่ยซอกทิ้งโดยการส่งซอกกลับคืนมาให้กับหลุยจากนั้นหลุยรักษาซอกจนหายดีและเนื่องจากความเสียใจที่เขาเพิ่งจะสูญเสียลูกสาวไปกับความรู้สึกผิดที่เขาไปช่วยแก๊งค้าแป้งทำงานได้ง่ายขึ้นเพราะการฝึกสุนัข K9 นั้นทำให้หลุยได้ตัดสินใจส่งคำสั่งพิเศษเข้าไปในตัวของซอกเขาได้ใส่คำสั่งภาษาเยอรมัน Selbstmord ซึ่งคำนี้หมายความว่าการฆ่าตัวตายถ้าหากซอกเข้าใจว่าใครเป็นเจ้าของของมันและเจ้าของพูดคำนี้มาเมื่อไหร่ละก็ซอกก็จะขย้ำคอของเจ้าของเพื่อทำการสังหารเจ้าของของมันเองเหตุผลที่ตัวของหลุยทำแบบนี้ก็เป็นเพราะว่าตัวเขานั้นอยากฆ่าตัวตายแต่ไม่มีความกล้ามากพอที่จะเอาปืนยิงตัวเองเลยได้ใส่คำสั่งนี้ไว้ในตัวของซอกเพื่อให้ซอกนั้นเป็นคนทำแทนแต่ท้ายที่สุดตัวเขาก็ไม่กล้าฆ่าตัวตายอยู่ดีนั่นทำให้เขาตัดสินใจส่งซอกไปให้กับลีแลงจนสุดท้ายซอกก็ได้กลายเป็นคู่หูคนใหม่ของเจคนั่นเองเจคได้กล่าวขอบคุณสำหรับข้อมูลและคำถามสุดท้ายก็คือเขาจะหาพวกมันได้ที่ไหนนั้นทำให้หลุยได้บอกตามรถขยะไปแล้วจะเจอเองเจคจึงได้กลับออกมาทันทีและดักรอรถขยะจนมืดซึ่งรถเก็บขยะก็ตระเวนเก็บขยะตามสถานที่ต่างๆงานคืนนี้ของพวกเขาได้จบลงแล้วพวกเขาได้เอารถขยะมาจอดเก็บเอาไว้แน่นอนว่าเจคเขาก็ตามมาที่นี่เช่นเดียวกันแต่แล้วในตอนนั้นเจคกลับได้เห็นว่าพวกลูกน้องของซานดิอาโก้2คนกำลังจูงสุนัข K9 มา2ตัวพวกมันได้ให้น้องดมหาแป้งให้กับพวกมันที่รถเก็บขยะและในที่สุดพวกมันก็ได้เจอแล้วเพราะพวกมันได้ใช้รถเก็บขยะส่งแป้งออกไปทั่วเมืองและไม่มีใครมาเช็ครถเก็บขยะแน่นอนเพราะว่ามันสกปรกทำให้พวกมันใช้ช่องโหว่นี้ในการขนส่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือที่นี่คือฐานใหญ่ของพวกมันและน่าจะเป็นฐานแห่งสุดท้ายแต่พวกมันก็มีเยอะเป็นอย่างมากถ้าหากเขาบุกเข้าไปคนเดียวแล้วก็อาจจะเป็นอันตรายเกินไป เจคได้ติดต่อขอความช่วยเหลือจากรอเซอร์ ซึ่งรอเซอร์ก็ตกลงที่จะช่วย เขาได้ถือ sniper rifle มาที่นี่ และจะเป็นหน่วยคุ้มกันให้กับเจค ทั้งสองคนได้เตรียมพร้อม เจคเขาได้เริ่มบุกเข้าไปที่นี่ทันที ทว่าสุนัขของพวกมันกลับดมกลิ่นเจคได้ทำให้พวกมันรู้แล้วว่าเจคบุกเข้ามาที่นี่ มันได้เริ่มเปิดเจคทันที โชคดีที่เจคเขาสามารถหลบได้ พร้อมกับมีชายคนหนึ่งวิ่งมาข้างหลังของเจคทำให้เจคหันไปสวนเจ้าหมอนี่จนเสียชีวิต แต่พวกมันก็ได้สั่งสุนัขให้เข้ามากัดเจค แต่ก็โชคดีที่รอเซอร์เขานั้นช่วยคุ้มกันเจคเอาไว้ได้ทัน นั่นทำให้เจคเขาเดินหน้าต่อไปฆ่าพวกมันลงไปคนแล้วคนเล่า อีก 3 คนได้โผล่ออกมาจากรถเจคก็สังหารพวกมันได้อย่างแม่นยำ พร้อมกับมีคนร้ายอีกคนหนึ่งวิ่งเข้ามาข้างหลังของเจคอีกครั้ง แต่คนที่จัดการมันลงไปก็คือรอเซอร์ ทั้งสองช่วยกันถล่มแก๊งของพวกมันลงไป จนตอนนี้เหลือเพียงซานดิอาโกเท่านั้น มันได้จูงซ็อกเข้าไปภายในโกดัง เจคก็ไม่รอช้ารีบวิ่งตามเข้าไปและจะเข้าไปช่วยซ็อกทว่าซานดิอาโกมันกลับไม่ได้กลัวเลย มันได้ยืนรอเจคอยู่ที่นั่น ตอนนี้ซานดิอาโกเขารู้ดีแล้วว่าเขาไม่สามารถรอดไปจากเจคได้แน่นอน เขาจึงได้บอกกับเจคว่ามาช่วยซ็อกใช่ไหมล่ะ เอาเลยสิตอนนี้เรียกเธอกลับไปเลย เขาจะไม่รั้งเธอเอาไว้แม้แต่นิดเดียว แต่ขอให้รู้ไว้อย่างหนึ่งนะเจค ตอนนี้เธอไม่ใช่ของคุณอีกต่อไปแล้ว เจคได้มองหน้าซานดิอาโกสักพักก่อนจะหันไปมองหน้าซ็อก และบอกกับซ็อกว่าเด็กดีมานี่เร็ว ซ็อกนั้นนิ่งไม่ยอมขยับ เจคเขาได้พูดอีกหลายภาษา แต่ซ็อกก็ยังไม่ยอมมา ไม่ว่าจะเรียกอีกกี่ครั้งซ็อกก็ยังนิ่งเฉย เพราะตอนนี้ซ็อกกลายเป็นสุนัขของมันไปแล้วทำให้ซานดิอาโกเขาหัวเราะขึ้นมาด้วยความสะใจ และเขารู้ดีว่าตอนนี้เจคไม่มีทางฆ่าซ็อกแน่นอนทำให้เขากำลังจะสั่งซ็อกเพื่อไปฆ่าเจค นั่นทำให้เจคได้บอกว่าเอาละเขายอมแพ้แล้ว อย่างที่แกพูดนะซานดิอาโกตอนนี้ซ็อกกลายเป็นของแกแล้ว เอาเลยสิสั่งเธอมาเลย และฉันจะไม่ขัดขวางใดๆ แต่ว่าแบบนี้ก็เหมือนกับว่าฉันกำลังจะฆ่าตัวตายเลยนะ แปลกดีชะมัด เอาล่ะซานดิอาโก แกน่ะรู้จักคำว่าฆ่าตัวตายที่เป็นภาษาเยอรมันใช่ไหม มันพูดว่ายังไงนะ ก่อนตายฉันนั้นอยากจะรู้ทำให้ซานดิอาโกตัวเขาได้ยิ้มขึ้นมา และเขาจะพูดให้ฟังแล้วกันเฟลสมอตเท่านั้นแหละเมื่อซ็อกได้ยินคำสั่งนี้ มันเป็นคำสั่งการฆ่าตัวตายของคนที่เป็นเจ้าของซ็อกกระโดดกัดคอซานดิอาโกทันที สุนัขอีก2ตัวที่อยู่ภายในห้องนั้นเช่นเดียวกัน เห็นซ็อกทำดังนั้น พวกมันจึงได้เข้ามารุมกัดซานดิอาโกอีกด้วย สร้างความทรมานให้กับซานดิอาโกเป็นอย่างมาก แต่ก่อนสิ้นใจซานดิอาโกเขาได้ยิงปืนมาหนึ่งนัด ซึ่งกระสุนนั้นโดนซ็อกอย่างจัง และซ็อกก็ได้ล้มลง เมื่อเจคเห็นดังนั้นรีบอุ้มซ็อกออกมาและไปส่งโรงพยาบาลทันที และหนังก็ได้ตัดภาพไป ตัวหนังได้ตัดภาพมาอีกหลายเดือนต่อมา ขณะที่เจคเขากำลังขับรถเข้าไปภายในเมือง เขาก็ได้พูดถึงเรื่องที่เขาไปรบในอิรัก ว่าที่นั่นน่ะมันร้อนมากเลยรู้ไหม เราน่ะสามารถทอดไข่ด้วยก้อนหินได้เลย พร้อมกับหันกลับไปคุยกับคนที่อยู่หลังรถ และคนคนนั้นก็คือลูกของเขาเอง ตอนนี้เจคเขาได้มีครอบครัวแล้วกับลีน่า เจคได้บอกกับลูกตัวน้อยของเขาว่าไปกันเถอะแม่ของเธอรออยู่ จากนั้นลีน่าก็ได้เดินมาพร้อมกับสุนัขอีกหนึ่งตัวซ็อกนั่นเอง ถึงแม้ว่าซ็อกจะสามารถรอดมาได้จากเหตุการณ์ที่แล้ว แต่ซ็อกก็ต้องตัดขาทิ้งหนึ่งข้าง แต่เขาก็ได้กลายเป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของเจคเช่นเดียวกัน หลังจากผ่านเรื่องราวมากมาย เจคสามารถแก้แค้นให้กับเอ็ดได้ และทำลายสาขาของแก๊งอาชญากรข้ามชาติ ยาชนิดใหม่ที่แก๊งของซานดิอาโกผลิตมา ตอนนี้ได้หายสาบสูญไปแล้ว พร้อมกับการล่มสลายของแก๊งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดภายใน LA และหนังได้จบลงพร้อมกับภาพที่อบอุ่นของเจคและครอบครัว ในฝั่งของคะแนน IMDb ให้เรื่องนี้ไปที่ 5.6 คะแนน ส่วนในฝั่ง Rotten Tomato ได้คะแนนไปที่ 66%ครับ สุดท้ายหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากๆเลย สวัสดีครับ